มิเตอร์ TOU ดียังไง ประหยัดค่าไฟได้จริงไหม คลิปนี้เรามีคำตอบ หากเป็นมิเตอร์แบบเดิม จ่ายค่าไฟ 4.18 บาทต่อหน่วย แต่ถ้าเป็นมิเตอร์แบบ TOU จ่ายค่าไฟเพียง 2.63 บาทต่อหน่วยเท่านั้นค่ะ ซึ่งต่างจากมิเตอร์ TOU จะแบ่งเป็นช่วงเวลาแพงและช่วงเวลาถูกนะคะ โดยช่วงเวลาแพง หรือที่เรียกว่าช่วง On peak ค่าไฟจะแพงมาก อยู่ที่ 5.79 บาทต่อหน่วย ซึ่งจะอยู่ในวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 9 โมงถึง 4 ทุ่ม หรือเป็นช่วงที่คนใช้ไฟเยอะนั่นเองค่ะ ส่วนช่วงเวลาค่าไฟถูก หรือที่เรียกว่าช่วง Off peak ค่าไฟจะอยู่ที่ 2.63 บาทต่อหน่วยเท่านั้น ซึ่งเหมาะกับคนที่ใช้ไฟกลางคืน เปิดแอร์ หรือชาร์จรถไฟฟ้าตอนกลางคืนนั่นเองค่ะ ก็จะช่วยลดค่าไฟได้มาก โดยช่วง Off peak นี้จะอยู่ในช่วงวันจันทร์ถึงวันศุกร์ เวลา 4 ทุ่มถึง 9 โมง และวันหยุดเสาร์อาทิตย์ วันหยุดราชการ ค่าไฟก็จะอยู่ที่ 2.63 บาทต่อหน่วยทั้งวันเลยค่ะ ดังนั้นมิเตอร์ TOU จะประหยัดเฉพาะช่วง Off peak เท่านั้น แต่ถ้าหากคุณต้องการลดค่าไฟในช่วง On peak หรือช่วงกลางวันร่วมด้วย เราขอแนะนำให้ติดโซลาร์เซลล์ก็จะช่วย save ค่าไฟในช่วงกลางวันได้อีกด้วย ประหยัดทั้งกลางวันและกลางคืนเลย หากสนใจทักเข้ามาหาเราได้เลยนะคะ